بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮัตอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลิฮาลบรรดาการสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบาย นะครับ กิตาบุตเตาฮีดนะครับเราก็ได้มาถึงตอนที่2นะครับบทว่าด้วยเรื่องของมาจาฟิลกูบิฟีกูบูริศอลิฮีนยุซัยรุฮาเอาซานันตุอบัตมินดูนิลละห์ นะครับก็คือการ บทว่าด้วยเรื่องของ มีหลักฐานยืนยันว่าการหลงไหลคลั่งไคล้นะครับการเกินเลยขอบเขตทางด้านศาสนา เกี่ยวกับหลุมศพของบรรดาคนดีนั้น จะทำให้หลุมศพนั้นกลายเป็น เอาซานันนะครับเป็นเจเวตหรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกเคารพสักการะบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ครับเราก็ได้มา ถึงตรงนี้ว่าการไปเยี่ยมกุโบร์นะครับไปเยี่ยมได้ ให้ปฏิบัติตามสุนนะแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่อย่าได้ไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนั้น ไปเยี่ยมไปสลามไปขอดุอาให้คนตายเสร็จแล้วก็กลับ นะไม่ต้องไปละหมาดตรงนั้นไม่ต้องไปดุอาตรงนั้นนะไป ทำการซิกรุลลอฮ์ตรงนั้นโดยที่เชื่อว่าไปทำตรงนั้นแล้วนะ มันจะเป็นอิบาดะห์ที่ถูกตอบรับจะได้ผลบุญมาก จะได้รับบารักะห์ได้รับความจำเริญการปฏิบัติเช่นนี้ความเชื่อเช่นนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นบิดอะห์เป็นอุตริกรรมขึ้นมาในศาสนา นะมันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม และยิ่งไปกว่านั้น นะ จากบิดอะห์ไปสู่ชิริก เมื่อไปทำบิดอะห์แล้วซึ่งมันเป็นสื่อไปทำอิบาดะห์ตรงหลุมศพนั้นมันเป็นวาซีละห์มันเป็นสื่อไปสู่ชิริก นะเพราะว่าหลังจากที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการอิบาดะห์ต่อหลุมศพนะซึ่งมันเป็นถือว่าเป็นมุงกัรมันเป็นความชั่วช้ายิ่ง นะฟัลอียาซุบิลละห์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากสิ่งดังกล่าวด้วยเถิด นะครับ เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับท่านก็ได้นำเอา หะดีษ นะครับนำมากล่าวไว้ใน บทนี้นะครับซึ่งมาอธิบายมาให้ความกระจ่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ รอวามาลิกฟิลมุวัตตะอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอลา อัลลอฮุมะลาตัจอัลกับรีวะซานันยุอบัด อิชตัดดะกอดับุลลอฮิอะลากอมินอิตตะคาดูกุบูรอัมบิยาอิฮิมมัสยิด รายงาน ท่านอิหม่ามมาลิกนะครับได้รายงานในตำราของท่านก็คืออัลมุวัตตะ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าลาตัจลาอัลลอฮุมะลาตัจอัล กับรีวะซานัน ยุอบัด โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ ทรงอย่าได้ให้หลุมศพของฉัน เป็นวะซันนะเป็นเจเวต นะเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชา นอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิชตัดดะกอดะบุลลอฮิอะลากอมินอิตตะคาดูกุบูรอัมบิยาอิฮิมมัสยิด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วอย่างรุนแรงต่อกลุ่มชนที่ยึดเอานะบรรดาหลุมศพของบรรดานบีของพวกเขาเป็นมัสยิด นะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในอุมมะห์ของท่าน เพราะท่านรู้ดีทราบดีว่าประชาชาติก่อนหน้านี้เนี่ย นะพวกเขาได้ ทำชิริกกันมาแล้ว พวกเขาได้ตกศาสนามาแล้วทิ้งศาสนากันมาแล้วสาเหตุก็เพราะว่าอัลกูลูฟีกุบูริศอลิฮีน อัลกูลูฟีกุบูรินอัมบิยะนะครับการหลงไหลคลั่งไคล้การเกินเลยขอบเขตทางศาสนาเกี่ยวกับหลุมศพของบรรดาคนดีหลุมศพของบรรดานบี นะพวกเขาก็ได้ทำการคนดีๆเมื่อตายไปแล้วพวกเขาก็ไปเอติกาฟไป นะไปชุมนุมกันที่หลุมศพ และหลังจากนั้นเขาก็ทำอิบาดะห์ทำการเคารพบูชาหลุมศพ นั่นคือชิริกนะครับฟัลยาซุบิลลาห์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านขอดุอาว่าอัลลอฮุมะลาตัจอัลกับรีวะซนัน ยุอบัด โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์อย่าได้ให้หลุมศพของฉันเป็นวะซัน นะเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบียังกล่าวต่อไปว่าอิชตัดดะกอดะบุลลอฮิอะลากอมินอิตตะคาดู กุบูรอัมบิยาอิมัสยิด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วอย่างรุนแรงต่อกลุ่มชนที่ยึดเอาหลุมศพของบรรดานบีเป็นมัสยิด นะเป็นสถานที่ละหมาดเป็นสถานที่ทำอิบาดะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาตรงนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับดุอาของท่าน โดยที่ว่าหลุมศพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการ ปกป้องคุ้มครองโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยที่ว่าหลุมศพของท่านนั้นจะมีกำแพงกั้นอยู่3ชั้นด้วยกันอัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับมีใน อดีตนะครับ มีในยุคหนึ่งที่ว่า หลุมศพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถูกขโมย นะท่านนูรุดดีน อัสซังกีนะครับท่านคนนี้เนี่ย เป็นผู้ปกครองเมืองมะดีนะห์ในสมัยนั้น ท่านฝันไปว่าท่านนบีมาบอกว่า มีคนขุดนะครับต้องการที่จะขโมยศพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึง2คืน3คืนจนกระทั่งเชื่อมั่นว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ มันเป็นเรื่องที่ท่านนบีมาบอกเพราะว่าฝันถึงนบีนะเป็นฝันเห็นท่านนบีจริงๆ นะครับท่านนูรุดดีนคนนี้ท่านก็เลย ประกาศนะครับให้ทหารเนี่ยประกาศว่า ให้ชาวเมืองมะดีนะห์ทั้งหมดเนี่ยมาหาท่านท่านจะแจกฮะดียะห์ ท่านมีของขวัญของกำนัลให้ ดังนั้นชาวบ้านก็มาหมดเลยชาวเมืองมะดีนะห์มากันหมดเลยท่านก็แจกให้ทุกคนแต่ ท่านยังไม่พบนะครับเพราะว่าในฝันน่ะท่านเห็นเลยว่า คนใดที่ทำการขุดนะเพื่อต้องการที่จะขโมยศพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านก็ถามทหารว่า ยังมีใครอีกไหมที่ยังไม่ได้มา ทหารก็บอกว่ามีอีก2คนที่ยังไม่มานะ2คนเนี่ยกักตัวอยู่ในบ้านนะไม่ยอมไปไหน ท่านนูรุดดีนนะครับท่านก็ พาทหารไปเลยไปที่บ้านเลย พอไปเจอชาย2คนนะครับ ก็บอกว่าใช่เลยเนี่ยให้จับตัวเลยสั่งประหารชีวิตเลย นะครับแล้วก็ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับท่านนูรุดดีนก็เลยสั่งให้ทำการ สร้างกำแพงกั้นหลุมศพของท่านนบีนะกันขโมย และกำแพงอันนี้นะครับ เป็นกำแพงที่ว่าลึกลงไปในดินเนี่ยประมาณ6เมตรเดียวกัน ดังนั้นไม่มีใครสามารถที่จะขุดเข้าไปหาศพของท่านนบีได้ แล้วก็ศพของท่านนบีนะครับถูกกั้น ด้วยกำแพง3ชั้นด้วยกัน ดังนั้นใครที่ทำการละหมาดนะทางทิศเหนือของหลุมฝังศพ เพราะเมืองมะดีนะห์เนี่ยกิบละห์อยู่ทางทิศใต้ ใครที่ยืนละหมาดตรงฝั่ง ทิศเหนือของหลุมศพ นะครับแท้จริงเขาละหมาดไปยังกำแพงมีกำแพงกั้นอยู่ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ถูกฝังในมัสยิดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกฝัง นะครับในบ้านของท่านในห้องของท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเพราะว่าศพของบรรดานบีเนี่ยเมื่อตายที่ไหนก็จะถูกฝังที่นั่นนะครับจะไม่ถูกโยกย้ายไปไหน ดังนั้นบางคนเข้าใจผิดว่า หลุมศพนบียังอยู่ในมัสยิดเลยไม่ใช่นะครับอยู่ข้างมัสยิดอยู่นอกมัสยิด แล้วก็ถูกกั้นด้วยกับกำแพง3ชั้นด้วยกันนะครับ ดังนั้นหลุมของศพของท่านนบีจากที่ท่านนบีได้ กลัวนะครับว่า บรรดาอุมมะห์ของท่านเนี่ยจะหลงไหลคลั่งไคล้จะยึดเอาหลุมศพของท่านนบีเนี่ยเป็นมัสยิด นะเป็นสถานที่เคารพบูชานะดังนั้นท่านนบีก็ขอดุอา ต่ออัลลอฮฺอัลลอฮ์ก็ตอบรับดุอาของท่านนะครับ และท่านยังบอกว่า อิสตัดดะกอดบุลลอฮิอะลากอมินอิตตะคอดูกุบูรออัมบิยาอิฮิมัสยิด อัลลอฮฺตะอาลาทรงโกรธกริ้วอย่างมาก ต่อกลุ่มชนที่ยึดเอา หลุมศพของบรรดานบีของพวกเขาเป็นมัสยิดก็คือเป็นมุศอลลาเป็นที่ทำการละหมาด นะเป็นสถานที่ทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ คือสิ่งนี้เนี่ยหะดีษนี้เนี่ยได้ทำการได้อธิบายนะครับว่าการยึดเอาหลุมศพ เป็นมัสยิด นะ จะถูกเรียกว่าเอาซานันจะถูกเรียกว่าเป็น เจเวต จะถูกเรียกว่าเป็นสิ่งที่ถูกเคารพสักการะบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อิซาอุบิดัตมินดูนิลลาห์เมื่อมันถูก นะเคารพบูชาเคารพภักดีอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถ้าหากว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ถ้ามีการอิบาดะห์ต่อหลุมศพ หลุมศพนั้นจะกลายเป็นอะไรครับจะกลายเป็นวะซานัน นะ จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็จะเหมือนกับรูปปั้นทั้งหลายเหมือนกับต้นไม้ทั้งหลายที่ถูกเคารพอิบาดะห์ถูกเคารพบูชา ต้นไม้ทั่วไปก็เป็นต้นไม้ธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเมื่อใดมีการอิบาดะห์ มีการไปขอจากต้นไม้ต้นนั้น นะไปเชื่อว่าต้นไม้ต้นนั้นให้คุณให้โทษได้ต้นไม้ต้นนั้นกลายเป็นวสัน ทันทีเลย กลายเป็นนะเจเวตกลายเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับรูปปั้นเหมือนกับโขดหินนะครับ ดังนั้นตรงนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เตือนนะได้เตือนได้ บอกเอาไว้นะครับแล้วก็ได้บอกถึงโทษอันรุนแรง ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วอย่างรุนแรงต่อผู้ที่ยึดเอาหลุมศพของบรรดานบีเป็นมัสยิด นะครับ แล้วก็หะดีษบทนี้ก็ได้ยืนยันถึงซิฟะห์คุณลักษณะหนึ่ง ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพระองค์ทรงโกรธกริ้วต่อบ่าวผู้ที่เนรคุณบ่าวผู้ที่ทำชิริก บ่าวผู้ที่เคารพอิบาดะห์อื่นจากพระองค์ นะครับ พระองค์ทรงโกรธกริ้ว ความโกรธกริ้วของพระองค์นั้นก็ตามความเหมาะสมของพระองค์ นะเป็นคุณลักษณะเป็น ซิฟัต นะที่ เฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างทั้งหลายนะเราไม่ปฏิเสธในซิฟัตนี้ นะเราจะไม่ตีความเป็นอย่างอื่น นะครับแล้วเราก็จะไม่ ไปเปรียบเทียบให้เหมือนกับสิ่งถูกสร้างทั้งหลาย ไลซะกะมิสลิชัยวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร นะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์วะฮุวัสซะมีอุลบะซีรพระองค์ทรงได้ยินทรงได้เห็น ในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาปฏิเสธว่า สิฟัตของพระองค์คุณลักษณะของพระองค์ไม่เหมือนสิ่งใดจากสิ่งถูกสร้างทั้งหลาย แล้วพระองค์มายืนยันให้กับตัวพระองค์เองว่าพระองค์ทรงได้ยินทรงได้เห็น แล้วก็ต้องนะยืนยัน ให้กับพระองค์ตามที่พระองค์ได้ยืนยันให้กับตัวของพระองค์เองนะโดยที่ว่าเราไม่ปฏิเสธในสิฟัตนั้นเราไม่ไปตีความเป็นอย่างอื่นนะและเราก็จะไม่ไปเปรียบเทียบเหมือนกับสิ่ง ถูกสร้างทั้งหลายนะครับอันนี้คือเป็นอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับ ความหมายในหะดีษนี้ก็คือว่าการที่ไปยึดเอาหลุมศพ เป็นมัสยิดก็คือเอาเป็นสถานที่ละหมาด ทำการละหมาดบนนั้น หรือว่าไปสร้างมัสยิดนะสร้างสิ่งก่อสร้างบนนั้นนะ การ กระทำเช่นนี้การปฏิบัติเช่นนี้ ไม่ว่าจะอิบาดะห์ นะเคารพบูชาต่อหลุมศพหรือไม่ก็ตาม นะลายะจุสไม่อนุญาตเชคบินบาสบอกไม่เป็นที่อนุญาต นะการไปละหมาดบนนั้นการไปละหมาดมุ่งตรงไปสู่กูโบสถ์ แล้วก็ การไปทำอิบาดะห์อะไรต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ แม้ว่าจะไม่ได้ไป เคารพบูชาหลุมศพก็ตามเนี่ยถือว่ามันไม่เป็นที่อนุมัติไม่เป็นที่อนุญาตนะครับถือว่ามันเป็นบิดอะห์เป็นอุตริกรรมมันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ก็เพราะว่าการละหมาดในสถานที่ตรงนั้นไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนั้นมันจะเป็นอะไรครับวะซีละอิลชิรกบิฮา มันจะเป็นสื่อไปสู่การทำชิริก นะครับดังนั้นตรงนี้ ถือว่าสำคัญมาก เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮับนะครับท่านก็ได้ มานำเอา รายงานจากท่านอิบนุจารีรนะครับ ผู้ที่ทำการตัฟซีรอัลกุรอานนะครับตำราของท่าน ก็เป็นที่รู้จักกันดีอิบนุจารีรอัตตับรีนะครับ ท่านอิบนุจารีรอัตตับรีได้ รายงานนะครับด้วยกับสายรายงานของท่านนะจากท่านซุฟยานจากท่านมันซูรอันมุจาฮิดนะครับ ในพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าอัฟรออัยตุมุลลาตวัลอุซซา กอลากานะยะลุตุละฮุมอัสซวีกฟะมาตะฟะอะกอฟูอะลากอบริฮินะครับ ท่านมุจาฮิดนะครับ นักตัฟซีรคนนี้นะครับ เป็นตาบีอีนนะครับท่านได้ทำการตัฟซีร อายะนี้ที่บอกว่าอัฟรออัยตุมุลลาตวัลอุซซา พวกเจ้าทั้งหลายไม่ได้เห็นอัลลาตวัลอุซซาดอกหรือ อัลลาตวัลอุซซากอลาท่านมุจาฮิดบอกว่ากานะยะลุตุละฮุมอัสซวีกฟะมาตะฟะอะกอฟูอะลากอบริฮิ ลาตนี่ก็คือเป็น คนคนหนึ่ง นะเป็นคนดีคนใจบุญ ที่เขาได้ทำอาหารเลี้ยง ชาวบ้านทำอาหารเลี้ยงคนฮัจญี เลี้ยงคนนักแสวงบุญ ฟะมาตะแล้วเมื่อเขาได้ตายไปฟะอากอฟู อะลากอบริฮีพวกเขาก็ทำการชุมนุมกันที่หลุมศพของเขานะครับ วะกะซากอละอบุลเจาซานะอบุลเจาซาก็ได้รายงานจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับกา นายาลุตุสวีกลินฮาจนะครับท่านอิบนุอับบาสให้การทำการตัฟซีรอายะนี้ว่ากานายาลุตุสวีกลินฮาจเขาได้ทำอาหารเลี้ยงคนฮัจญี นะครับคนนักแสวงบุญ ก็คือในยุคญาฮิลียะห์ ในก่อนอัลอิสลามจะมาเนี่ย มันมีคนดีคนหนึ่งคนมีชื่อว่าลาดนะครับเขาเป็นคนดีคนใจบุญ นะชอบเลี้ยงอาหารทำอาหารเลี้ยง นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเลี้ยงคนฮัจญีนะครับให้การช่วยเหลือคนฮัจญี แต่เมื่อเขาได้ตายไปแล้วเนี่ย นะผู้คนก็ไปทำการ เอติกาฟไปหยุดไปรวมตัวกันที่หลุมศพของเขา นะไปรวมตัวไปเอติกาฟอยู่ที่ โขดหินไปสถานที่เขาทำอาหารเลี้ยงคนฮัจญีนะ และหลังจากนั้น นะผู้คนก็ทำอิบาดะห์ต่อเขา ไปเคารพบูชาเขาไปขอความช่วยเหลือจากเขาไปขอความคุ้มครองจากเขา ไปเชือดถวายเขา นะตรงนี้ ก็กลายเป็นนะครับกลายเป็นวสันนะกลายเป็นเจเวตกลายเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ จากตอนแรกเป็นการกูลูการหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวบุคคล การหลงไหลคลั่งไคล้การเกินเลยขอบเขตใน คนดี พอหลังจากนั้นนะครับก็ทำอิบาดะห์เมื่อทำอิบาดะห์ต่อ คนที่ถูกฝังนะครับ ก็ทำให้หลุมศพกลายเป็นวสันนะครับกลายเป็น สิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นในเรื่องของการกูลูฟีกุบูริศอลิฮินนะครับ มันได้เกิดขึ้นนะ ในยุคของญาฮิลียะห์มาแล้ว นะดังนั้นท่านนบีก็กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคนี้ท่านนบีก็ได้มาเตือนมาบอกนะครับ ดังนั้นจำเป็นนะครับที่จะต้อง ระวังนะครับ จากสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยนะครับที่บรรดาคนเหล่านี้ที่เขาได้ปฏิบัติกันนะครับหลงไหลคลั่งไคล้ในคนดี เกินเลยขอบเขตนะใน เกี่ยวกับ กุโบร์หลุมฝังศพของคนดีนะครับ อีกหะดีษหนึ่งนะครับหะดีษที่เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบได้นำมาปิดท้ายบทนี้นะครับก็คือหะดีษของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมะกอละละนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาอิรอติลกุโบรวัลมุตตะคิซีนะอะลัยฮาอัลมาซาญิดวัสซุรุจ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาปแช่ง ซาอิรอติลกุโบรบรรดาผู้หญิงที่เยี่ยมกุโบร นะครับและก็ผู้ที่ยึดเอา หลุมศพ นะครับยึดเอาหลุมศพเป็นมัสยิด วัสซุรุจแล้วก็จุดโคมไฟนะไว้เหนือมันเหนือหลุมศพ นะถูกสาปแช่งนะครับ ทั้ง3กลุ่มเลยผู้หญิงบรรดาผู้หญิงที่ไปเยี่ยมกุโบร แล้วก็ผู้ที่ยึดเอากุโบรเป็นมัสยิดแล้วก็ผู้ที่ไปจุดโคมไฟบนหลุมศพ นะ ถือว่าถูกสาปแช่งหมดเลยการคำว่าถูกสาปแช่งถูกไล่นั่นก็คือให้ห่างไกลจากความเราะห์มะห์ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับที่เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮับนะครับนำมาเป็นหลักฐานก็คือวันมุตตะคิซีนะอะลัยฮาอัลมาซาญิดวัสซุรุจนะครับก็คือตรงนี้ ก็คือหะดีษเนี่ยได้กล่าวถึงผู้ที่ยึดเอาบรรดามัสยิดเป็น ยึดเอาบรรดาหลุมศพเป็นมัสยิดนะครับแล้วก็ไปจุดไฟ นะไปจุดตะเกียงจุดโคมไฟเพื่อ ให้เกียรติหลุมฝังศพเพื่อ ให้ เขาเรียกว่าเป็นการยกย่องเป็นการให้เกียรตินะตอนแรกก็ประดับประดาให้สวยงาม และหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการทำอิบาดะห์ต่อหลุมศพนะครับ ดังนั้นการที่ว่าไปยึดเอา หลุมฝังศพเป็นมัสยิดแล้วก็การไปจุดโคมไฟที่หลุมศพนะครับหรือว่าการไปประดับประดาหลุมศพให้มันสวยงามขึ้นไปสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นบนเหนือหลุมศพนั้น ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันถูกสาปแช่งนะครับท่านนบีสาปแช่งเอาไว้อัลลอฮ์สาปแช่งเอาไว้ นะจะให้ห่างไกลจากเราะห์มัตความเมตตาจากอัลลอฮ์ตะอาลาเพราะสิ่งนี้มันเป็นวะซีละห์มันเป็นสื่อไปสู่ชิริก วันนี้นะครับไปยึดเอามันเป็นมัสยิดไปละหมาดตรงนั้นไปทำอิบาดะห์ตรงนั้นไปประดับประดาตรงนั้นนะครับแล้วมันจะเลื่อนขั้นจาก นะการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในสถานที่แห่งนั้นที่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะมันเป็นสื่อเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ชิริก ไม่วันใดก็วันหนึ่งก็จะมีเริ่มมีการ เชื่อว่าคนตายเชื่อว่าหลุมศพนะให้คุณให้โทษหลังจากนั้นก็จะไปขอจากหลุมศพหลังจากนั้นก็จะไปขอความคุ้มครองจากหลุมศพหลังจากนั้นก็จะไปบนบานนะไปเชือดถวายนะครับอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับในอดีตในยุคก่อนในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีผู้ปฏิบัติเช่นนี้ก็มีดังนั้นท่านนบีได้เตือนเอาไว้แล้วนะครับท่านนบีได้เตือนเอาไว้แล้ว นะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้แจ้งได้บอกไว้หมดแล้วนะครับดังนั้นมันชัดเจนที่สุดแล้ว นะครับดังนั้นก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราได้หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่วนการเยี่ยม กุโบร์ของผู้หญิง นะครับก็มีการคีลาฟการขัดแย้งกันหลายทัศนะแต่ทัศนะที่ มีตัวบทหลักฐานชัดเจนนะครับตรงเนี้ยหะดีษที่ว่ามาเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สาปแช่งบรรดาผู้หญิงที่ไปเยี่ยมกุโบร์ ก็เพราะว่าเชคบินบาสบอกว่าเพราะผู้หญิงนั้น ดออีฟาผู้หญิงนั้นอ่อนแอ นะครับความอดทนของพวกนางก็มีน้อย อาจจะไปร้องห่มร้องไห้ไปทำสิ่งที่ต้องห้ามในที่หลุมฝังศพ ไปสร้างฟิตนะห์ให้เกิดขึ้นที่หลุมศพดังนั้นด้วยความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงห้ามผู้หญิงไม่ให้ไปเยี่ยมกุโบร์ นะครับแต่ถ้าหากว่าผู้หญิงจะไป เดินทางแล้วผ่านไปกุโบร์พอดีนะครับก็สามารถหยุดแล้วก็ให้สลาม ชาวกุโบร์ นะครับดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ท่านนบีไปเยี่ยมกุโบร์ท่านนบีก็กล่าวสลามอัสสลามุอะลัยกุมอะฮ์ละดิยานิมินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกุนนัสอัลุลลอฮ์ลานาวะละกุมุลอาฟิยะห์ นะครับสลามให้คนตายขอดุอาให้คนตาย ขอให้ทั้งเราและคนตายให้ได้รับอาฟิยะห์ได้รับความปลอดภัย นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็จากไป นะครับตามสุนนะของท่านนบีท่านนบีก็ได้สอนเหล่าซอฮาบะห์ให้ปฏิบัติเช่นนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเยี่ยมกุโบร์เนี่ยท่านนบีเคยห้ามในช่วงแรก เพราะว่าในยุคแรกใน ตอนที่เข้ารับอิสลามกันใหม่ๆ นะท่านนบีห้ามกุนตุนาไฮตุกุมอันซียาเราะติลกุโบร์ฟะซูรูฮาหลังจากนั้นท่านนบีก็อนุมัติอนุญาตให้ทำการเยี่ยมกุโบร์ นะ ฟะซูรูฮาฟะอินนะฮาตุซักกิรุกุมอัลเมาต เพราะว่าการเยี่ยมกุโบร์นั้นทำให้รำลึกถึงความตาย บางหะดีษก็บอกว่าตุซักกิรุกุมอัลอาคิเราะห์ทำให้พวกท่านทั้งหลายได้รำลึกถึงอาคิเราะห์ นะ ดังนั้นอันนี้คือ แบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับที่ท่านศาสดาได้พูดได้กล่าวเอาไว้ได้เตือนเอาไว้ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือการปฏิบัติตามนะผู้หญิงเมื่อ ได้รับทราบหะดีษแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องไปเยี่ยมกุโบร์ นะเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะขอดุอาให้กับผู้ที่ตายไปได้นะครับ ถ้าเราผ่านไป เดินทางผ่านไปเราไปก็หยุดแล้วก็ให้สลามก็แค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องมีเจตนาว่าวันนี้ฉันจะเยี่ยมกุโบร์นะเพราะว่าท่านนบีได้สาปแช่งเอาไว้ นะแม้ว่าจะมีทัศนะอื่นที่อนุมัติอนุญาตแต่ทัศนะนี้ก็มีน้ำหนักนะเชคบินบาสก็ได้ กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการไปเยี่ยมกุโบร์ของผู้หญิงนั้นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามดังนั้นเราก็ปฏิบัติตามตัวบทนะครับก็ถือว่าปลอดภัยถือว่าเราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์